สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับในชุดสรุปนะฮะก็มาดูในที่ในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับเผื่อบางท่านพลาดในคลิปไหนสูตรไหนไปนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับสูตรที่เข้าก็มีในที่ในสูตรนี้นะครับอ่ะสลับกันเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ สูตรนี้ก็งวดเว้นงวดเนาะอ่ะเข้า อ่าเข้าเข้า หลุดเข้าหลุดเข้างวดนี้จะหลุดหรือเปล่านะครับ แต่ก็อ่ะเนี่ยมันอาจจะเข้าสองงวดติดมันในช่วงนี้ก็ได้นะครับ สูตรสอง หนึ่งกับสูตรสอง สองนะสลับกันเข้าเนาะเข้าสองงวดติดแล้วก็มาหลุดนะครับเนาะแต่ในสูตรเนี้ยนะฮะ สูตรนี้ก็หลักหลักหน่วยก็เข้าดีนะนะครับเนาะหลักหน่วยเนี่ย ถึงตัวเจาะไม่เข้านี่หลักหน่วยก็เข้านะครับในสูตรนี้ อ่ะงวดที่แล้วนะครับออกไปที่ในสอง สอง หก สาม นะครับนั่นแหละนะก็เข้าตรงๆในที่ในสูตรนี้ นะครับ อ่ะมาดูนะครับมาดูในงวดของวันที่ เจ็ดนะครับเนาะ วันที่เจ็ดนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดนี้นะฮะก็งวดที่แล้วเป็นเลขใกล้เคียงนะครับ สี่ไม่มาก็ไปสามนะครับเนาะเอองวดก่อนสองไม่มาก็ไปหนึ่งไปสาม เจ็ดไม่มาก็ไปแปดในงวดล่าสุดสองไม่มาถ้าสองไม่มาก็ซื้อหนึ่งกับสามแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับเผื่อมันจะมาเอ้าก็ให้มีสองแล้วกันนะครับสลับในที่สูตรเลขวิ่งนะฮะ ต่อไปเป็นสูตรสองตัวนะครับงวดที่แล้วเข้าหกสามตรงๆล่าสุดนะฮะให้หลักสิบไปแปดกับเก้าหลักหน่วยเป็นหก เจ็ด แปด เก้านะครับจับคู่ก็จะเป็นนะครับในที่ในแปด แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า นะครับอ่านะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสูตรนี้ ส่วนในอีกสูตรหนึ่งนะครับนะก็เข้าสลับเข้าสลับหลุดกัน นะครับเนาะอ้าวก็งวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรนี้นะฮะก็ล่าสุดให้หลักสิบไปห้ากับหกหลักหน่วยเป็นห้าอ่าสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ จับคู่ก็จะได้นะครับในที่ในห้า ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่งนะครับหก สี่ หก สาม หก สองนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่งนะครับ อืมนี่แหละสำหรับในที่ในสูตรนี้ ส่วนในสูตรเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่น สูตรเลขเด่นสี่ตัวนะครับงวดที่แล้วก็ ก็เข้าไปในที่ในสองนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่ในสองเนาะล่าสุดนี่ก็ได้ ก็คือนำหลักแสน หลักแสนคูณ เจ็ด แปด เก้าหลักแสนคูณเจ็ด แปด เก้าเมนมาละ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเอาไปดูเป็นเพียงแนวทางนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้อ่า คูณเจ็ดแปดเก้านะครับล่าสุดหลักแสนเป็นสอง สองศูนย์สองสองหกสาม เจ็ดแปดเก้าหน่วยคูณห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่ อ่าแปดสองเป็นสิบหกเก้าสองเป็นสิบแปด อ่าได้สี่สี่หกแปดห้านะครับในเด่นสี่ตัวนะครับ สี่หกแปดห้า อ่ะจะมาในที่ในตัวไหนนะครับถ้าสี่มานี่ก็สี่ก็หายเป็นห้า สี่หรือหก สี่นะครับถ้าหกมาก็แปด หก เก้า หกนะครับหก สี่เนี่ยถ้าแปดมาก็อ่ะแปดเยอะหน่อยนะครับห้า ก็มีนะครับเนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นนะครับในสูตรนะครับทั้งหมดเนาะในงวดของวันที่เจ็ดนะครับยังไงก็ขอให้สูตรเข้าแล้วกันนะหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปเนาะอ่านะครับในชุดสรุปก็ได้ดูกันต่อจากนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับเนาะใครชอบสูตรไหนก็นำไปซื้อนำไปจับนะฮะหรือจะมาเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปก็หนึ่งงวดที่แล้วก็หลุดนะฮะขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเขาบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปนะครับเนาะอืมเนาะเลขออกเบิร์ดเลยนะครับเพราะแม้มันพาเลขออกเบิร์ดก็เราจะบอกออกเบิร์ดอีกว่างวดนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็วันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับขอให้โชคดีทั้งฮานอยแล้วก็นะครับในที่ในหวยนะครับลาวพัฒนานะครับเนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งติดตามกระดิ่งอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่นะครับอยากได้เลขทูปเนาะหวยรัฐบาลนะครับเนาะอ่าเลขทูปเข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เดี๋ยวผมไปขอกับนะครับองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับซึ่งผมก็ไปมาสองงวดนะครับลองดูว่านะครับไปขอแล้วจะลงคลิปให้ดูเนี่ยลองดูว่าจะเข้าไหมนะครับผมก็เก็บเก็บเนาะ เก็บไปซื้อนะครับเนาะเก็บไปซื้อซุ่มๆนะครับเนาะอ่าแต่แต่ผมก็ตัดในในโค้งสุดท้ายหวยรัฐบาลอยู่นะครับที่ได้หกสามก็เพราะเลขทูปด้วยนะครับเนาะอ่ะลองดูนะฮะก็เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวได้ดูกันนะครับในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับเนาะช่องหวยเด็ดจัดไปนะช่องหวยไทยเด้อนะครับเนาะอ่าวันนี้หวยลาวกันก่อนนะครับเนาะหวยลาววันนี้นี่นะครับลาวพัฒนา วันที่เจ็ดนะครับวันพุธที่เจ็ดกุมภาเนาะให้ไปก็คือในที่ในเด่นหนึ่งเด่นแปดแล้วก็ในเด่นสี่ หนึ่งแปดสี่นะฮะแล้วก็สี่แปดหนึ่งนะขอให้มาแล้วกันนะงวดที่แล้วก็ให้สี่ไม่มานะครับเนาะเจ็ดสี่ห้าเนาะงวดที่แล้วไม่มีนะฮะเนาะเจ็ดสี่ห้าเนาะข้ามหกไปนะครับเนาะโอ้อ่ะวันนี้ก็ขอให้มีแล้วกันนะครับจับคู่ชุดเด่นเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ หรือท่านไหนชอบในเด่นหนึ่งนะก็ซื้อไปแค่ในหกคู่นี้ก็ได้นะครับควรจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับเนาะอ่ะส่วนในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นที่ในสี่ศูนย์นะครับสี่หก สี่สี่ สี่สาม สี่เก้านะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่สองนะเผื่อจะออกเลขเดิมอีกนะครับเลขเดิมอีกก็จะเป็นนะฮะในที่ในนะครับสี่สี่เนาะอืมที่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับที่ออกเลขเบิ้ลนะครับ ออกตะเลวเก้านะช่วงนี้ นะครับส่วนในตัวกันวันนี้กันไว้นะครับในที่ในแปดศูนย์ แปดหก แปดสี่ แปดแปด สามสามแล้วก็สองสามนะครับ นั่นแหละนะถ้ามันจะเบิ้ลวันนี้ผมก็ชอบสามสาม แปดแปดแล้วก็สี่สี่นะครับเนาะอืมยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครชอบเลขเบิ้ลก็ติดไว้สามคู่นี้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ซื้อเลขบ่กลับเนาะเลขเบิ้ลนะครับอ่ะก็ให้มาแล้วกันเนาะวันนี้นะครับสามตัวนะครับเป็นเก้า แปด ศูนย์ สาม แปด หก เจ็ด แปด สี่นะครับสามตัวในสามชุดแรกนะฮะขอให้มีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หนึ่ง หก สาม แปด แปด สี่ หนึ่ง สามนะครับสามตัวก็ลองติดไว้จักน้อยพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับแล้วอ่ะขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะสำหรับในนะครับแนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันพุธนะวันพุธที่เจ็ดก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะขอให้แตกสองตัวตรงๆนะขอให้เข้าสามตัวบนตรงๆเลยแล้วกันนะครับใครถูกหวยใครโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะงวดหน้าก็จะได้ถูกโชคดีกันอีกนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียว ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ